ผมดูไปสองข้างเนี่ยอนะที่เดียวรับมาอยู่ด้านหน้าเลยครับเอเลโอเคโอเคเขาได้รอ้โหสัมลองไอ้ตัวตัวล่างไปด้วยนะโอเคเดวขอขอขวาล่างเดี๋ยวพี่อยู่ครับขอขวามือเดี๋ยวขวาล่างขวาล่างเต็ียมใจเลยขวามือครับผมโตบดีขึมาโอเคนะครับต่อไปต่อไปครับโอเคปล่อยต่อเลยครับโอเคบอลไปแล้วบอลไปแล้ว ยี่สิบหกเปอร์แมสยังไม่เตือนจูเพย์อยู่ยังไอ่เตนจูเพย์อยู่เพราะว่าขาเลยยาที่ยี่สิบหกบอกได้ี่โอเคเชิกลับมาครับเชิกลับมาเชิกลับมาครับไปเชิกลับมาครับผมโอเคบ้เตยพี่จากผมยังไอ่เตนจูเพย์อยู่ยังไม่เตือนจูเพย์ดิบอลลอยอากาศพี่ครับผมขอดูกล้องหน้าหน่อยครับเดี๋ยวกล้องหน้าขอดูกล้องหน้าหน่อยครับโอเคกล้องหน้าครับเตยเอาไม้ครับเตยมนโกไลที่เตยมีโกไลโกไลเลย เรียนมีโปรอะไรขอดูจังหวะบอลทางไหมครับโอเคโอเคต่อครับพี่โอเคไปแล้วไม่มีโอกาสโอเคพี่โอเคเจ้าของบอลผมกลับไปกระชื่นไปเดี๋ยวโอเคคขอบคุณครับผมขอมาพี่ขอบผมขอบผมนั่นแหละ เไตังใจอครับต mm ้ว่ายไปกิรไเลอสนรั้เดียแต่้ไม่คัวามดยายเ่นบอล่อยู่ก่อลอาเก็บขไปตอยู่ไม่ัดยแล้วเอฟก็คงเป็นปดงยว่าคุณไดพยายามเล่นแต่เล่นไม่ถึงไม่พยายามเล่นไรไม่ไม่ไม่รับถ้าเกิดดึงดึงยังเหมือนเดิมแต่ถ้าัดขาเนี่ยรูาเขาพยายามเล่นหรตอาทีไม่มียาเล่นบอลเพราห่างออกไปประมาณสาเมตรกถแต่ไม่เกี่ยแ่กติกาไม่เกี่ยวตนยเกี่ยวกับ บอลสปิดอลโอเคนะผมคอนเฟิร์มไหมคร์ดคอนเฟิร์มไหมจรอครับโอเคด็อกโซครับไม่ไม่้คเขาไม่แอดเทมทุกอย่งเขาไม่พยายามเล่นคือลูกเนี้ยใช่ป็นแอดเตนมทอ่าแต่ว่าเอายื่อหนอกง้อตัวใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือต้องตัวอนรีเดียวที่จะลดคือต้องพยายามเล่นบอก